ครับ สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ 12 นะครับ 12 เมษายน 2565 นะครับ มีรถมาทดลอง 2 คันนะครับ รถสวยๆทั้ง 2 คันเลยนะครับ คันแรกจะเป็น คูโบต้า L4708 SP นะครับ คันโค้งนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ใบดันแล้วก็ผาน 6ตาช้างนะครับ รถสวยเดิมสีเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 59 นะครับ รถแน่นๆเดิมๆนะครับ ยางหลังก็สักยังสวยดอกสวยอยู่ครับ เบาะนั่งดีใต้เบาะดีนะครับ หลังคาดีไม่แตกนะครับ ตัวนี้ตัวเป็น SP ผานก็เป็นผานตาช้างนะครับ ท้ายดีนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับคันนี้ราคาอุปกรณ์ให้ 3 ชิ้นนะครับ พร้อมโรตารี่ด้วยนะครับ ราคาอยู่ 455,000 บาทนะครับ ส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ มีรถเกรด A นะครับ ข้างหน้าก็ไม่เคยแกะรั่วซึมนะครับ แห้งดีเครื่องเดิมเกียร์ดีนะครับ ไม่หอนนะครับตัวนี้ คันนี้จะเป็น L3608 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว DT นะครับจดทะเบียนปี 56 นะครับ คันนี้ก็เดิมๆแน่นๆเหมือนกันนะครับ คันนี้ราคา 300,000 บาทแถมยางหน้าคู่หนึ่งนะครับ รถไม่เคยแกะนะครับนี่ ซีลล้อหน้าไม่เคยแกะยังไม่เคยรั่วนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ยางหน้าผมจะแถมให้ใหม่นะครับ ราคา 300,000 บาทนะครับ คันนี้พร้อมใช้นะครับ เดิมๆพร้อมใช้ยางหลังก็ดอกสูงอยู่นะครับ ข้างหลัง ฝั่งนี้เคยแกะนะครับ ฝั่งนี้ไม่เคยแกะนะครับ นอกนั้นเดิมๆนะครับ แน่นๆผานก็เป็นผานสีนะครับ ตาช้างเหมือนกันนะครับไปดันตาช้างผานตาช้าง หลังคามีแตกที่หนึ่งนะครับ ราคานี้ก็จะส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ เดี๋ยวทดลองให้ดูนะครับ คันนี้ 300,000 บาทนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ 085-087-6581 หม้อน้ำปกตินะครับคันนี้ เครื่องเดิมทุกจุดนะครับ ไอเครื่องไม่มีนะครับไอระบายไม่มีนะครับ แน่นๆนะครับ พวกล้อนี่แน่นนะครับชุดโฟวินนี่แน่นเลยนะครับดูครับ ลูกหมงลูกหมากแน่นหมดนะครับทั้งสองซีกนะครับพวกบูทพวกไฟดันนี่อยู่เต็มนะครับ คันนี้ รับประกันไม่ผิดหวังนะครับรถเดิมเกียรติเอนะครับ ได้บอกกันแห้งๆนะครับ ปกติผมก็จะไม่บอกชั่วโมงนะครับไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ครับ ดูตามสภาพแต่คันนี้ประมาณ900ชั่วโมงนะครับ เราดูจากตัวรถเป็นหลักนะครับ พวกนี้เดิมๆแน่นๆรถไม่ค่อยใช้งานก็จะเป็นลายๆอย่างนี้ครับ หนักทางจอด สวยๆเดิมๆ300,000 บาทนะครับแถมยางหน้าคู่หนึ่งนะครับ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่ ใครหาอยู่รีบโทรมาเลยนะครับ 085-087-6581 ชอบต้องการรถเดิมๆสวยๆนะครับคันนี้รับประกันได้นะครับไปดูอีกคันนะครับเดี๋ยวผมรีวิวถ่ายให้ดูนะครับคันนี้ก็สวยเดิมแน่นๆเหมือนกันนะครับ ฟืนไฟออกครบนะครับคันนี้ ก็สวยแน่นๆนะครับพวกบูชพวกสลักนี่แน่นหมดนะครับใบดันก็อยู่เต็มนะครับ ล้อน้ำปกตินะครับ เดี๋ยวดูล้อนะครับ ล้อนี่ก็ดอกยางคันนี้ยังดีนะครับโฟวินก็แน่น ล้อข้างนี้ก็ยังไม่รั่วซึมนะครับคันนี้ก็มีลงน้ำมาบ้างลงไม่เยอะนะครับสีสันก็เดิมๆรถก็กึ่งไร่กึ่งนานะครับลงน้ำบ้างใช้งานไม่เยอะ สีล้อเดิมนะครับไม่ได้แต้มสีนะครับ พวกซีลล้อก็ดีนะครับยังไม่ได้เคยเปลี่ยนนะครับ เครื่องเดิมนะครับไม่มีไอนะครับ รับประกันว่าแน่นๆใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ 47 SP นะครับตัวนี้ ข้างล่างนี้ก็เดิมๆนะครับแน่นๆเลย ไม่มีรั่วซึมนะครับ ยางก็สวยนะครับคันนี้ยางดอกยางก็ยังดีอยู่นะครับ หลังคาไม่มีแตกนะครับ สีเดิมๆทั้งคันนะครับผานเผินก็สวยนะครับใบเต็มหนาๆอยู่เลยนะครับ สีสันดีอยู่นะครับไม่ผุนะครับไม่มีผุสีเดิมทั้งคันนะครับ มีถลอกบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ คันนี้ก็ใช้งานไม่เยอะนะครับ690ชั่วโมงนะครับ รับประกันไม่ผิดหวังนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับเดิมๆแน่นๆใครหารถเดิมๆอยู่นะครับผ่านไอโรตารี่อีกตัวหนึ่งนะครับก็ RX 18183นะครับของตาช้างนะครับ สภาพโครงสวยนะครับฟันก็ยังอยู่เต็มอยู่นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับคันนี้ 455,000 ส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับ L3608 300,000 นะครับแถมยางหน้าคู่หนึ่งส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกเหมือนกันนะครับ ใครชอบรถเดิมๆสวยๆนะครับ2คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับการันตีโดยผมนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ